รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ภายใต้การนำของนายพิเชษฐ์ เสือเฒ่า ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองราชบุรี เบิกจ่ายงบประมาณจนถึงวันที่ 4 เมษายน 2568 สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 ไตรมาสที่ 1 และ 2 จำนวน 3 งบประมาณ คือ งบดำเนินงาน งบอุดหนุน และงบรายจ่ายอื่น จำนวน 5,787,926 บาท มีการเบิกจ่าย 5,013,255 บาท 30 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 86.62 การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ 1. สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้กับนักศึกษา ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 13 โครงการ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 2,772 คน ใช้งบประมาณ 165,114 บาท 2. สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้จัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ในระหว่างวันที่ 8 และ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ณ วิทยาลัยดารุณาโปลีเทคนิค และโรงเรียนดารุณาราชบุรี 3. สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้จัดสอบประเมินเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 วันที่ 15 และ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี 4. สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้จัดการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ระหว่างวันที่ 8 และ 9 มีนาคม 2568 ณ โรงเรียนวัดเขาวัง และหน่วยงานภาคีเครือข่าย
ครับ
สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้จัดสัมมนาวิชาการผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษาครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 วันที่ 14 16 และวันที่ 17 มีนาคม 2568 ณ สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง นโยบาย สกร Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านหลักสูตรที่เน้นการปฏิบัติและการฝึกทักษะอาชีพ ที่สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้จริง สกร ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้มอบหมายให้ครู ศูนย์การเรียนรู้ทั้ง 22 ตำบล จัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนสำหรับประชาชนที่สนใจ ตามแนวทางการจัดกิจกรรมของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในไตรมาสที่ 1 และ 2 ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน 78 กลุ่ม จำแนกเป็นรูปแบบกลุ่มสนใจจำนวน 66 กลุ่ม รูปแบบชั้นเรียนจำนวน 12 กลุ่ม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 540 คน ผลการใช้งบประมาณทั้งสิ้น 271,210 บาทถ้วน การจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต นโยบายอ่านได้ทุกที่เข้าถึงได้ทุกคน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองราชบุรี จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา สกร ระดับตำบล ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองราชบุรี มีการส่งเสริมการอ่านผ่านเพจห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองราชบุรี การพัฒนาบุคลากร สกร ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การประยุกต์ใช้ AI ในการจัดการเรียนรู้ สกร ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ให้กับบุคลากร เมื่อวันที่ 17 และ 18 มกราคม 2568 ณ โครงการบริการสถานที่และครุภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง อำเภอเมืองราชบุรี 2. สกร ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างเว็บไซต์ด้วย Google Sites สกร ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ให้กับบุคลากร เมื่อวันที่ 13 และ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ณ โครงการบริการสถานที่และครุภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง อำเภอเมืองราชบุรี บุคลากร สกร ระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการประยุกต์ใช้งาน AI ในการบริหารจัดการและการพัฒนาการส่งเสริมการเรียนรู้ของสถานศึกษา ระหว่างวันที่ 10 และ 11 มีนาคม 2568 ณ โรงแรมณเวลา อำเภอเมืองราชบุรี กิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย 1. บุคลากร สกร ระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้าร่วมงานวันเด็กประจำปี 2568 ของเทศบาลตำบลหลักเมือง ณ วัดสิริเจริญเนินหม้อ และเทศบาลเมืองราชบุรี ณ ริมเขื่อนรัชประชาพัฒนา 2. สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันยุทธหัตถี หรือวันกองทัพไทย ในวันที่ 17 มกราคม 2568 ณ วัดดอนตะโก สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้าร่วมเป็นวิทยากรให้คำแนะนำในการดูแลช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการ สานสัมพันธ์น้องพี่ เสริมพลังต้านยาเสพติด รุ่นที่ 1 ของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดราชบุรี วันที่ 17 มกราคม 2568 ณ ไร่จิราพร รีสอร์ท 4. สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี นำนักศึกษาเข้าร่วมสวนสนามยุวกาชาด เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ประจำปี 2568 103 ปี ร่วมใจสร้างสรรค์ยุวกาชาดไทย วันที่ 21 มกราคม 2568 ณ สนามกีฬา ศูนย์กีฬากลาง กรมการทหารช่าง ค่ายบุรฉัตร 5. สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน ราชบุรีไชน่าทาวน์ 2025 เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2568 ณ บริเวณริมเขื่อนรัชประชาพัฒนา 6. บุคลากรสกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้เข้าร่วมจัดกิจกรรมนิทรรศการ วันวิชาการ ประจำปีการศึกษา 2567 ของโรงเรียนอนุบาลเมืองราชบุรี เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ณ โรงเรียนอนุบาลเมืองราชบุรี 7. นักศึกษาชมรม To be Number One สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้เข้าประกวดผลงานโครงการ To be Number One ประจำปี 2568 ระดับภาคกลาง และภาคตะวันออก ประเภทชมรม To be Number One ในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2568 ณ โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต จังหวัดปทุมธานี 8. สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้เข้ารับการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา 2567 เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2568 ณ สกร.ระดับตำบลดอนแร่ อำเภอเมืองราชบุรี โดยคณะกรรมการจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี และ 9 สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองราชบุรี จัดกิจกรรม การอบรมเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด To be number one ตามโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one อำเภอเมืองราชบุรี ประจำปีงบประมาณ 2568 เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2568 ณ วัดเจติยาราม อำเภอเมืองราชบุรี สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ขอ